สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับรายการ xcrosz on the road คลิปที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะออกไปขี่รถเล่นตอนกลางคืนกัน ลิฟต์จะถึงชั้นหนึ่งแล้ว มีเวลาพูดไม่มาก เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถเลยดีกว่า
กว่าจะออกได้แต่ละทีแม่ง พร้อมยัง สตาร์ทรถเมื่อกี้แล้ว <laughs> สัญญาณกันขโมยเขาดังเลย ท่อเราไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะโธ่ อ้าวมีฝนตกปล่อยๆด้วยฮะท่านผู้ชม เอาล่ะเรากำลังจะออกจากดินแดงกันนะครับ วันนี้ผมจะพาไปวิ่ง เส้นที่ผมวิ่งประจำนะครับมุ่งหน้าไปที่ พระรามเก้านะครับก็คือ ขึ้นสะพานไปเลยเราจะไม่ผ่านแยกพระรามเก้าเราขึ้นสะพานลัดเข้าสู่ถนนพระรามเก้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง ฮะ ตอนนี้เลขกิโลกำลังอยู่ที่ประมาณ114ครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนพระรามเก้านะครับ กำลังมุ่งหน้าสู่ถนนประเสริฐมนูกิจ แล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายวิ่งในประเสริฐมนูกิจนะครับฝนตกปล่อยๆเล็กน้อย ถนนโล่งๆนี้ ฝนตกยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่จะอันตรายก็ตอนเข้าโค้งอะไรเงี้ย นั่นอาจจะมีปัญหา เอาล่ะ จริงๆเราต้องเข้าซ้ายแต่ไม่ทันแล้ว ผมมองหาทางไม่เจอ คือฝนมันตกแล้วแบบ เบาลมที่หมวกกันน็อกผมมันก็เปียกฝนน่ะมันก็มองไม่ค่อยชัดไง คือถ้ากล้องสั่นเนี้ยก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าคุณก็รู้ว่าถนนกรุงเทพมันเป็นยังไงใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพจะรู้ว่าถนนกรุงเทพมันบัดซบแค่ไหน หลุมบ่อเต็มไปหมด จริงๆเราต้องเข้าซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายนี่หว่า แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยกูไม่ได้ตรงไปซะหน่อยไม่เป็นไรเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้ปูไม่แคร์ เส้นนี้จะค่อนข้างโล่ง ขี่เล่นได้สบายๆ เนี่ยหลุมบ่อเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันทำให้กล้องเราสั่นนะครับ ผมพยายามที่จะทำคอให้นิ่งที่สุดแล้วเว้ยท่านผู้ชม ทำ เท่าที่จะทำได้นะแบบ เราอยู่บนถนนประชาอุทิศนะครับเพิ่งผ่านซอยหนึ่งมาเมื่อกี้ ส่วนด้านซ้ายนี่อะไร ด้านซ้ายนี่ปั๊มปะวะ แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งดิ แป๊บหนึ่ง น้ำมันจะหมดแล้วฮะ9501ครับ
เบนซินนะ
ครับผม ฝนหยุดตกไปนานยังพี่
ก็อย่างนี้นะครับนานแล้วตั้งแต่ตัวตั้งแต่หัวค่ำนะ
ปล่อยๆเหรอ
ครับ
อ๋อ เอาละเติมน้ำมันเรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้น้อง R15 เรา อิ่มน้ำแล้วนะครับมีน้ำอยู่เต็มกระเพาะ เฮ้ยไฟเขียว17 วิ อย่าทะลึ่งข้ามมานะโว้ย โอ้ยสั่น ก็ยังอยู่บนถนนประเสริฐมนูกิจอยู่นะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปโชคชัย 4แต่ถ้าเราขึ้นทางขวานะครับขึ้นสะพานเนี่ย เราจะไปโผล่เกษตรเว้ยคุณจำเกษตรในคลิปที่แล้วได้ไหม ที่ผมพาขี่ผ่านน่ะนั่นแหละครับเราจะไปเส้นนั้นกัน เมื่อก่อนผมอาศัยอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว เราก็จะกลับไปเยือนถนนเส้นเก่ากันหน่อย คิดถึงเหลือเกิน ด้านซ้ายนี่ก็เป็นทางไปโชคชัย 4นะครับ เราเลยเขาเรียกว่าซอยลาดพร้าว 71 มาแล้วเรียบร้อย เรากำลังจะมุ่งไปที่ รามอินทรา แต่เราไม่ได้เข้ารามอินทรานะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าเกษตรก่อน นี่ท่อของผมที่ใช้อยู่นะครับก็คืออาคาโพวิก ปากเฉียงคาร์บอนซึ่งผมเนี่ย ใส่ ตัวลดเสียงเข้าไปที่คอท่อนะครับไม่ได้ใส่ที่ปลายจุกนะแต่ใส่ที่คอท่อซึ่งที่คอท่อเนี่ยมันมีอยู่2ทางเลือกถ้าเกิดว่าเราจะใส่เพื่อลดเสียงนั่นก็คือ cat ลดเสียงครับ cat ลดเสียงจะเป็นกลมๆแล้วก็จุกลดเสียงมันจะเป็นแบบทรงกระบอกซึ่ง cat ลดเสียงเนี่ยมันจะทำให้ปลายเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นครับ เสียงมันจะเบาลงนิดนึงเบาลงไม่เยอะแล้วปลายเนี่ย ก็จะวิ่งได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใส่จุกลดเสียงอย่างเงี้ยรอบต้นน่ะมานะครับ ช่วงต้นน่ะมาเลย แต่ว่าช่วงปลายเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมบิดสุดแล้วมันได้แค่ประมาณ120เองแต่ถ้าคุณใส่คันลดเสียงอย่างเงี้ย140ก็บิดได้ครับ คงมีคำถามว่าเอ้าแล้วทำไมพี่ไม่ใส่แคทลดเสียงให้มันแรงๆอ่ะ คือผมจะบอกว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองที่รถเยอะๆอย่างเงี้ย ใครบันจะบ้าบิดไปตั้งถึง140 150อีกอย่างเสียงมันโคตรดังครับจะเข้าซอยไปนู่นไปนี่มันก็ลำบากนะแต่ถ้าเราแบบเราใส่จุกลดเสียงเบาๆอย่างเงี้ยนะมันก็แบบสบายๆใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าขึ้นสะพานไปก็จะไปรามอินทรานะครับแต่เราจะไม่ขึ้นสะพานกัน เราจะ ไปที่เกษตรนั่นเองนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าเกษตร ถนนที่คุ้นเคย เอาละอากาศเย็นมากครับตอนนี้เนื่องจากว่าฝนตกปล่อยๆแล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึง แล้วผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยผมใส่ชุดนักศึกษาคุณดูดิเนี่ย เสื้อฮู้ดผมมันเปียกฝนครับ แห้งไม่ทันก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ที่ใส่ชุดนักศึกษานี่เพราะว่าตั้งแต่กลับบ้านมายังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้นอนไง ผมจะเป็นคนที่ชอบแบบอาบน้ำเฉพาะตอนนอน แต่วันไหนถ้าโตรุ่งก็ อาบนะ <laughs> เอาละ เรากำลังวิ่งอยู่บนถนน เกษตรนวมินทร์นะครับ หลัก เสาที่167เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเป็นอเวนิวนะครับอเวนิวก็จะมีพวกร้านเบียร์ร้านเหล้าเยอะร้านอาหาร ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่122ผมรู้ว่ามองจากกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นเลขไมล์เว้ยเพราะผมทดสอบมาหลายรอบแล้ว เพราะงั้นผมก็จะพยายามบอกนะครับว่า เลขอยู่ที่เท่าไหร่ เอาละ ถ้าตรงไปเราจะไปเกษตรศาสตร์นะครับด้านขวานี่คืออเวนิว อย่างที่ผมบอกว่าร้านอาหารร้านเบียร์ร้านเหล้าเนี่ยเยอะมาก ที่นี่มี House of Beer ด้วยหรือว่า Hop นั่นเองอ้าวชิบหายไฟแดงกูตรงไปได้ไหมเนี่ยไปได้ปะ ไม่รู้กูไปแล้วแล้วกัน อ๋อเมื่อกี้มันจังหวะไฟเหลืองอยู่แต่ว่าไฟมันเสียครับ ถนนเกษตรนวมินทร์เสาที่116อยู่นะครับตอนนี้ เมื่อกี้ ผมหมอบแล้วมันวิ่งได้ถึง126แล้ว ในขณะที่เราใส่จุกลดเสียงอันนี้นะครับ เอาละ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะไปลาดพร้าววังหินลาดพร้าววังหินก็ร้านน้าผมอะร้านข้าวน้าผมอะที่ผมพาผ่านตั้งแต่คลิปที่1ที่2ที่3อะนะครับก็ เราจะไม่เลี้ยวซ้ายกันแต่เราจะตรงไป สู่ถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะครับ ปรับกระจกหน่อยซิกระจกไม่ค่อยตรงเลยกระจกนี้ถามว่ามองเห็นข้างหลังไหมไม่หรอกติดไปงั้นนะติดกันตำรวจไป3 2 1 เอาล่ะถนนโล่งๆเราจะมาดูกันว่าผมดันโลได้เท่าไหร่132นะครับ ใส่ท่อนี้ คอท่อนี้ จุกลดเสียงอันนี้ อยู่ที่132ครับผม ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ผมต้องเปลี่ยนไปใส่แคปลดเสียงแทนโอ้ย โอ้ยสั่นโอ้ยสั่น ขี่ช้าๆหน่อยแล้วกัน เบาเครื่องลงหน่อยเมื่อกี้อัดสุดมาเลย และเราก็ผ่านมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์มาแล้วนะครับผมด้านขวามือของผมนี่เอง เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนที่คุ้นเคยของเราอีกเส้นหนึ่ง นะ มันก็จะเป็นการวิ่งวนครับ นะก็เราออกจากดินแดงใช่ปะขึ้นสะพานเข้าถนนพระรามเก้าเลี้ยวซ้ายประเสริฐมนูกิจเลี้ยวซ้ายเข้าเกษตร นวมินทร์ตรงยาวๆ มาถึงด้านหน้าของเรา นั่นก็คือ วิภาวดีรังสิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกลับไปที่ดินแดงไม่รู้ว่าคุณเห็นป้ายหรือเปล่าเมื่อกี้ เอาล่ะถ้าเราตรงไปเรื่อยๆเราก็จะเลือกได้ว่าจะไปดินแดงเลี้ยวซ้ายหรือว่าจะไปอนุสาวรีย์เลี้ยวขวานะครับ ถนนวิภาวดี เป็นถนนยอดฮิตอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ พวก biker เขาชอบมา ลองเครื่อง ที่นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาดิพี่ ออกไปก่อน ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพจะมีถนนที่โล่งๆแบบนี้ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับถ้าตอนกลางวันคนอย่าหวังเลยถนนวิภาวดีอ่ะโอ้โหรถติดบรรลัย เพิ่งเติมน้ำมันมา100จาก4 ขีด เหลือ3 ขีดแล้ว คือรถมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับถ้าเกิดว่าคุณขี่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้ว70 80อะไรเงี้ย น้ำมันมันก็จะประหยัดอยู่หรอกแต่ถ้าคุณแบบบิดอย่างเงี้ย120 130เติมเป็นพันมันก็หมดเร็วครับ เพราะงั้นอยู่ที่น้ำมันเนี่ยประหยัดหรือไม่ประหยัดอยู่ที่มือเราครับ ก็ยังอยู่บนถนนวิภาวดีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น แถว สุทธิสารนะครับ131 132 133 134 134ได้เท่านี้จริงว่ะ ถ้าอยากแรงกว่านี้ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจุกลดเสียง ทีนี้เรามีสองทางเลือกว่าเราจะไปดินแดงหรืออนุสาวรีย์ถ้าเกิดว่าเราไปดินแดงเลี้ยวซ้ายเราก็จบคลิปเลยครับ แต่ถ้าเราไปอนุสาวรีย์เนี่ยเรายังขี่ต่อได้อีกนิดนึงเพราะงั้นนะครับเราจะยังไม่เข้าคอนโดด้านซ้ายแต่เราจะไปอนุสาวรีย์ก่อนโอเคปะ เราจะไปวิ่งถนนอีกเส้นหนึ่ง ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็กลับคอนโดนะครับ แต่เราจะเข้าอนุสาวรีย์ก่อน ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับ ตั้งแต่ทำคลิป xcrosz on the road มายังไม่เคยพามาดูอนุสาวรีย์ชัยเลยนี่หว่า ไปเดี๋ยวพาไปดู นี่แหละคุณเห็นข้างหน้าเราไหมฮะ นี่แหละถนนอนุสาวรีย์ชัยตอนกลางคืนมันช่างโล่งซะเหลือเกิน โหถ้าตอนกลางวันนะอย่าได้หวังว่าจะขี่ นี่แหละฮะอนุสาวรีย์ชัย สวยไหม นั่นแหละ และเราก็จะขึ้นสู่สะพานสี ชื่อเต็มชื่ออะไรไม่รู้ แต่เขาเรียกกันว่าสะพานสีนะครับ <laughs> สะพานนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผม ชอบมาขี่เล่นเหมือนกันนะครับแต่มันทางมันไม่ยาวเหมือนเกษตรนวมินทร์หรือประเสริฐมนูกิจอะครับมันเป็นสะพานสั้นๆไม่จริงๆมันก็ยาวแหละแต่ว่าทางที่ผมลงอะทางที่ผมแบบกลับบ้านอะไรเงี้ย มันสั้นไง เอาละ ออกมาขี่รถเล่นแล้วรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ อยู่แต่ในห้องมันเบื่อไง ก็เลยแบบ ออกมาขี่รถเล่นบ้างอะไรบ้างนะ เอาละขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
ไม่ถอดหมวกด้วยทำไมอ่ะนักเลงพอ <laughs> เดินเข้าอาคารนี่ไม่ถอดหมวกเฮ้ยมันจะมีคนแบบหยุดจอดอยู่ที่ชั้นไหนวะเนี่ย อุ้ย กระจกแตกวะ